ยนอะขออนุญาตลงไปวิทานนะ ซื้อเทียนอะเทียนรู้จักไหม
รู้จ้ะเอาเอาเป็นแผ่น
เทียนเทียนขนาดเนี้ยเล็ก ๆ เนี่ย
เอาเป็นแผ่น
ไม่ไม่เทียนอะเทียน
เป็นหล่อเอ่อเป็นแท่ง
เทียนมันแท่ง
อ่าจ้ะอ่าจ้ะจ้ะ
เล็ก ๆ นิดเดียวอะ เทียนขาวเท่านั้น ซื้อไปให้ครบ คนละสองร้อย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 ถวายพระสงฆ์เลย ถวายเทียนไงถวายเทียนเทียนขาว
เสียงขาว ไม่ต้องหนักบาท
ถ้าหนักบาทหนึ่งนั่นแหละใช่ไหม
อืมบาทก็ยาว
แล้วก็
บาทยาวแค่นี้
ฮะ
บาทยาวแค่นี้
นี่มันเล็กขนาดนี้มันเทียนอะไรอะ
มี
เล็กๆขนาดนี้เทียนมันก็จัดวัน
มีมีเล็กก็มี
เอาเทียนอะไรก็ได้
เกิด
แล้วเป็นเทียนใช้ได้ถวายเทียนเราจะได้สว่างไงใช่ไหมดวงเราจะได้ใช่ไหมสว่างสว่าง
ให้คนนี้ถูกหวยเยอะๆ
เอาอธิษฐานเอาเนาะนู่นเทพหวยอยู่ข้างหลังนะไปไหว้ไหมยัง
ยังเลยจ้ะ
แล้วเดี๋ยวสินแสจะพา
เท้ากุมพันธ์อันองค์นั้นน่ะเก่งจริง
เดี๋ยวสินแสจะพาไปไหว้
หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าเท้ากุมพันธ์ให้หวยเก่ง เขียนไว้ในหนังสือเลยนะ เนี่ยผมสร้างไว้
เอามาแล้วถูกนะจะมา
อาจารย์
จ้า
พี่หมวยเนี่ยเขานับถืออาจารย์ที่สุด
เน่าเหรอ
เขาจะดู TikTok อะ
อ๋อ
ทุกวันแล้วก็ทุกเวลาที่เขาว่าง
เออเออเออ อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ย ด
เราต้องเราต้องท่องคาถา
ู
ต้องสามสามเหรอสามเดือนแล้วเนี่ยกว่าได้มา
เงินล้านบ่อยๆจ้ะว่างๆกันมานะพี่นะ
ค่ะ
ท่องคาถาเงินล้านบ่อยๆด้วย มันจะได้เป็นพลังเรา ท่องตลอดเวลานะ ยิ่งดีระหว่างกับท่องว่างกับท่องนะพี่เนาะว่างกับท่องนะเอออะพี่ลองเดินดูซิโล่งไหมอึ๊บมาเทียนคนละสองร้อยสองร้อยใช่ไหมจำได้นะ
แล้วแล้วท่องบทไหนอะ
อาจารย์อะ
อุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดนะ
แต่หนูเนี่ยปวดเนี่ย
มามาพี่ออกมาเนาะออกมาเนาะ
แล้วก็หลัง ค่ะหัวไหล่สองข้าง
สินแสเขาบอกโดนโดนคุณใสอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับให้เนาะ
ยกเครื่องใหม่เลยจะได้หาย
ยกเครื่อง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 
ได้
ลุก
ค้าขายไม่มีเงิน
เอาเดินเลยพี่
ไม่
ทอง
เดินเลย
ค่ะ
ลุกยืนยืนให้อาจารย์เตะให้หน่อย
ตรงหมดแล้วนะเนี่ยกระดูกกระเดิกเสกตรงหมดแล้ว
ให้อาจารย์เตะให้หน่อย
เดินเลยเดินก้าวยาวเลยพี่
มันยังติดตรงเนี้ย
อ่าไม่เป็นไร
ติดติด
เอาเดินเลยพี่ก้าวยาวเลยน่เห็นไหม
ค่ะ
โล่งแล้วนะเดินปลอแล้วนะอ้าวศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่ผู้หญิง
ค่ะ อ่ะ
โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอาเอาสัมภาษณ์พี่ก็หน่อยเอาหันหลังหน่อยพี่เดินเอาเอาสัมภาษณ์หน่อย
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ พูดไม่ได้
กำลังปั๊มอยู่ พี่พูดเลยพี่เอพูด
นะใจเย็นนะเดี๋ยวทำให้นะ
อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เดี๋ยวผมกลับก่อนครับ
เก้าสิบเก้าสิบ
ดีขึ้น ดีขึ้นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะค่ะแต่แบบยังมีติดปวดนิดๆค่ะ
อ่านิดนิดนึงแต่ว่าเจ็บปวดนิดนึงไปทำบุญเนาะ
ค่ะ
ไปทำบุญหายแล้วพรุ่งนี้
จ้ะมันเหมือนก็หนึบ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 อยู่
นี้กลับมืดแล้ว
อ้าวคุณแม่เดินเลยคุณแม่เดินเลย
อะค่ะ
เออคุณแม่เดินเลยคุณแม่เดินเลย
เดินได้แต่ไม่
เดี๋ยวเราก็ต้องไปทำบุญกันสี่คน
แล้ว
ซื้อเทียนไป
เสกให้แล้วเออ
พรุ่งนี้
แม่เดินก้าวยาวเลย
เอาอย่าง
แม่ล่ะหล่อแล้วนะเออ
ไม่กระดองเดินแกดีไหมดีขึ้นไหมเออดี
เออ มาดีแล้วเอาแม่หันหลังหน่อย
ไอ้จานเคาะขาอีกที
เออศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแม่
ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออดีแล้วนะนะ
ดัง
ไปให้อาจารย์
อ้าวคนไหนต่อมาพี่มา
เคาะขาเคาะขาเคาะขาอีกทีดิ
เคาะเคาะมามาเคาะมามา
เคาะขาอีกทีหนึ่ง
เคาะเบาๆนะแรงๆไม่ได้นะเออเดี๋ยวพลังเข้าไปเองแหละนะเออแข็งแรงมาแม่สร้อยมานะให้พี่เขาใส่บ้าง เออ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 มาพี่ข้อหลังให้มาข้อหลังให้หลังไว้นะเออไม่เป็นไรพี่เออเออเออ
กลับไปรวยๆค่ะสมพรปากค่ะรวยๆกลุ่มนี้รวยได้ไม่มีลืมหมู่บ้านนี้เลย
เอาไปรวยๆทุกคนนะรวยๆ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  เอา พี่ให้ให้ เอ อ ว่างๆก็แวะมาเที่ยวพี่ เราช่วยฟรีอยู่แล้วอ่ะพี่อธิษฐานบ้างเออ
ไปตาหาย
ตาเป็นยังไงบ้างอ่ะจี้ไป ดูที่โล่งไหมอธิษฐานด้วยนะหลวงพ่อปานนะหลวงปู่ดูนะ
อ๋อเออเดี๋ยวพี่หวานหนูขอหนูอธิษฐานนะหลวงพ่อปาน
เอออธิษฐานเลยอยากได้เลยขอเลยเออโล่งไหมดูสิพี่ เออ
เฮ้ย
โล่งไหมโล่งแล้วนะเออศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
พี่หวานนี่ขอหนูนะ
ฮะ
ศูนย์ถึงร้อยตาเราโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วศูนย์ถึงร้อยอ่ะ
พี่หวานขอหนูนะ
เก้าสิบ
เออดีแล้วไม่มีอะไรแล้วบางทีมันพูดผีปีศาจมันเกาะไงบางทีพระท่านก็จะส่งวิญญาณให้ไงเราจะได้โล่งเอออ่ะพี่มา
แล้วหมอหมอนัดจะผ่าตาจะต้องไปผ่า
แล้วอันนี้มันพูดไม่ได้ไงผมไม่ใช่หมอ มันตามตัดสินใจที่พี่ไงใช่ไหมว่าเราต้องดูว่าเราดีขึ้นหรือยังไงแล้วก็เราก็ตัดสินใจเอง ผมพูดไม่ได้ไงเอออ่ะพี่มา
แต่พวกกลับบ้านเลย
ดูตาให้สว่างสว่าย
อธิษฐานมา เออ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 
ได้แล้วจี้ไปที่ตาละ
เออเออดีดีจี้แล้วนะแล้วก็มองไกลๆพี่นะถ้ามันโล่งแล้วก็พอแล้ว
ค่ะ
นะพลังมันเข้าไปหมดแล้ว เออคือผมไม่ใช่หมอนะแต่ผมจะอุทิศไล่ผี แก้คุณใสยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไปจุดเทียนอย่างเดียวเอาเทียนถวายพระ
ซื้อซื้อซื้ออ่ะซื้อซื้อ
ซื้อเทียนอย่างเดียวเลย
ถวายพระสงฆ์เลยพี่
อืม
เออแล้วก็อุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดก็จบแล้ว
อีต้นไม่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 เนี่ยแพ็ค
เออคนละสองร้อยอ่ะ คนละสองร้อยเท่านั้นเออเท่านั้นแหละ
สองร้อยบาทอ่ะ ซื้อให้ได้ครบสองร้อยบาท
เออใช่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 เป็นไงพี่ลงไหมมาเข้าหลังให้เนาะ
โอ้โหสองร้อยบาทก็เยอะดิ
เนี่ย เนี่ยปวด
เออหันหลังมาหันหลังมา
เออ
บายบายนะรวยๆเยอะๆนะพี่นะ
ยกไม่ขึ้น
อยากเจออา
เอาเป็นไง
อาจารย์มานานแล้ว
เออ
ไม่อยากกินยานอนหลับทุกคืนเลย
เออ
กินยานอนหลับทุกคืน
เอามามามาลงไหมพี่
หนูว่าทำไมนอนไม่ค่อยหลับ
ลงไหม
อ๋อ
ไม่มีอะไรแล้วนี่พี่หันหลังมาเนี่ยสัมภาษณ์นิดนึง พี่หมวยใช่ไหม
ค่ะ
เออศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
อาจารย์หน่อยดีหน่อยดิ
ป้าหมวย
ให้ขายคล่องๆอ่ะ
ดีเก้าสิบ
เอาขายสำเร็จนะ
อืมฟันไปเลยโอ้นั่นโอ้โน่นเป็นไง
สำเร็จเออ เออ
ได้แล้วฟันแล้ว
ปลอดภัยนะพี่มานะ
ขายของดี
ค่ะค่ะ
เอ้าเดี๋ยวผมน้ำมนต์ให้รวยๆทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะรวยทุกคนดีนะปลอดภัยนะ หลังมาเที่ยวใหม่.